ให้เข้าใจนะ
เมื่อกี้อาจารย์บอกตัดแนวอะไรนะแบ่งแนวเลยนะ
แนวดิ่ง
แบ่งแนวดีตอนตอนนี้อาจารย์จะตัดทรงทรงอะไรคะ
แนวดิ่งหรือแนวตั้งก็ได้ที่เราจะเรียกเป็น long layer
ลองเลย เก้าสิบเก้าสิบ
Long layer เก้าสิบเก้าสิบ
นิ้วไม่ขนานนิ้ว
ตาม
คราวที่แล้ว
ขนานเข้าทรง
กระดาน
คราวที่แล้วลองเลย
ที่แล้วนิ้วนิ้วเป็นไง
สี่สิบห้า
นิ้วไม่ขนานอันนี้เราจะตัดนิ้วขนานนะคะดูซิว่านิ้วขนานเป็นยังไง
ขนาดกวีนะฮะ
ใช่หวีเก้าสิบ องศาแล้วก็นิ้วเก้าสิบองศา นะคะ เรียกว่า นิ้วขนาน กำหนด guideline เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
ลองดูว่า guideline เท่ากันหรือเปล่าเราเช็คเฉยๆเพราะจริงๆแล้วสั้นอยู่แล้วอ่า guideline เอาออกนิดนึงให้ดูแล้วกันว่า จริงๆ guideline เท่ากันอยู่แล้วเราตัดเก้าสิบองศาตรงๆนะคะ อ่ะเสร็จแล้วตอนนี้ นะคะ ตั้งฉาก สันหวี ย้ายตำแหน่งแล้วนะสัน
อืม
มาที่
หวี
ลงมา
ตา
ย้ายตำแหน่งมาที่ตา
ประมาณนิ้วหนึ่ง
ตา
ดำแล้วนะคะ
ตาดำ
ย้ายตำแหน่งมาที่ตาดำนะคะทีนี้ครูยืนถูกตำแหน่งไหมเนี่ย ครูยืนถูกตำแหน่งไหม
ยืนไม่ถูก
ต้องอยู่ด้านข้างไง
ยืนไม่ถูก
อ่าครูจะทำข้างขวาครูต้องยืน
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายฉากสันหวีตั้งฉากนิ้วตั้งฉากเท่าไหร่เก้าสิบหวีตั้งฉากเก้าสิบนะคะ เห็น guideline ไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่าตัดตรงขึ้นไปเลยค่ะ
ครับ อ๋ออันนี้ตัดตรงไม่ตัดเฉียง
ใช่ค่ะตรงขึ้นไปเชื่อมเลยค่ะ เอา guideline มาหนึ่งส่วนไปต่อแล้วค่ะ
โอ้อันนี้ง่าย
ใช
อันนี้ง่าย
่ บอกแล้วว่าง่ายเลย
ทำไมไม่เอาตรงง่ายๆก่อน
ต้องทำยากก่อนสิคะแล้วเวลาทำง่ายก็ง่ายเลยคราวนี้ ไหมคะเชื่อมต่อเสร็จแล้วเห็นไหมไวไหม ตั้งฉากเก้าสิบ หัวหุ่นพี่เขาหมดแล้วนี่
ผมสั้นกว่านี้
อ่ะอันนี้เราได้ guideline แล้วหนึ่งข้างเห็นความต่างระหว่างทรงแรกกับทรงที่สองไหมคะ
ความหวานไม่เท่ากันนะ
ไม่หวานแล้วค่ะ
อืม
ข้างเห็นไหมคะเก้าสิบเหมือนกันอันนี้เป็นไงนิ้ว
โทษนะ
ตั้งหงายมือขึ้นเห็นไหมคะ ตัดเหมือนกันค่ะตัดลงนะคะ เอาเท่านี้พอทั้งแถบเหมือนกันนะคะ ตั้งฉากเก้าสิบตั้งฉากเก้าสิบ
อยู่ อยู่ตรงตาดำ
สันหวีใช่ค่ะตรงตาดำ
ตาดำแต่ละข้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วทุกช่อ เป็นไง guideline คงที่ guideline คงที่เป็นไงคะ guideline คงที่เป็นไงไหนตอบสิ
ไม่
ก็
เงียบ
หวาน
ไม่
guideline คงที่
ก็ให้ยึดที่เดิมไงแล้วก็ตรงนี้ก็นี้เชื่อม
ก็คืออันนี้คือช่อที่เราทำ guideline ทุกช่อจะตัดมาที่นี่โน้มมาที่นี่เหมือนเดิมนะคะข้างหน้าก็จะเป็นแนวดิ่งจนหมด
อืม แล้วมาเชื่อม อืม
ข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็ข้างหลังเป็นกลีบส้มเหมือนเดิม
กลีบส้ม
หวีมาทบที่ช่อนี้แล้วตัดเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมเลย
นะคะ โอเคนะคะ เป็น guideline คงที่
ทำเหมือนเดิมเพียงแต่วิธีตัดแล้วก็ตรงนี้อยู่ที่ตาดำ
ใช่ องศาเปลี่ยน
อืม
ค่ะ